สวัสดีค่ะน้องหญิงพักที่เซฟวันชุมแพนะคะ อยู่แถวสถานีตำรวจอำเภอชุมแพค่ะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มีมัดจำคุณจ่ายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ คืนตอนเช้าค่ะมีลิฟต์ค่ะบ่ต้องย้านนะคะ ตึกเป็นตึกห้าชั้นนะคะ สามารถใช้ลิฟต์ได้ค่ะ หลังจากน้องหญิงเช็คอินแล้วนะคะน้องหญิงก็ขึ้นบันไดนะคะ เพราะว่าพักอยู่ชั้นสองค่ะบ่ได้พักชั้นหนึ่งนะคะ โรงแรมนี้พักดูค่ะ มาชุมแพทีไรก็ไม่พลาดที่จะมาพักโรงแรมนี้นะคะ มาหมองมือได้ก็มารีวิวตลอดนะคะหมองจอดรถเพียงพอค่ะ มีอาคารจอดรถให้ด้วยนะคะน้องหญิงพักอยู่ชั้นสองค่ะ จะบอกว่าห้องสะอาดสะอาดนะคะ เตียงเป็นเตียงหกฟุตค่ะเฟอร์นิเจอร์ครบครันค่ะ มีเตียงนอน มีตู้วางของนะคะ แล้วก็ตู้เครื่องแป้งนะคะ แล้วก็มีบาร์นะคะ แล้วก็มีทีวี มีตู้เย็น มีน้ำให้สองขวดนี่ก็มียาสระผม มีหมวกให้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็สะอาดสะอาดถือว่าใช้ได้นะคะ มีระเบียงให้พร้อมค่ะแนะนำเลยค่ะ โรงแรมเซฟวันชุมแพบูติกนะคะ แนะนำเลย ห้าร้อยห้าสิบ บาทบ่มีอาหารเช้าได้แม่เด้อไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ